ตื่นเมื่อกี้ตี 3ฉันยังจำความได้สนิท ว่าเทวดาดลจิต ให้น้องนิมิตสองข้อ ฉันฝันว่าอินโอ เสด็จลงมาห้อง พระหัตถ์ขวา ท่านยื่นทองแล้วบอกให้คล้องพระสอง เส้นทองก้อยสร้อยทองคำดูเหลืองลามสวยสด มีแหวนน้อย พลอยแทบหยด ติดที่คอ พอตื่นก็หายหัวใจ ลอยเอามือคลำสร้อย ที่คอ ยามวิกาล ผ่านเมื่อกี้ เมื่อตี 4จวตี 5แม่ให้อาจอันตั้ง หัวใจของข้าจดจ่อ เสียดายคงได้ลองคงทำให้น้องนี่หลอ โอ้พ่อบุญชู ชื่นโปรดจงลุกตื่นขึ้นทำนาย น้องฝันเช่นนี้จะดีหรือร้ายพี่ช่วยทำนายด้วยน้อง จงตื่นขึ้นเถิดนะคุณพี่ ธุระน้อง นั่งรอ
อันความฝัน มี อยู่ ใครใครก็รู้กันไปทั่ว แม่ฝันว่าได้พระหรือแหวนหัว มิใช่สิ่งชั่ว เลวร้าย แม่เรนูจะมีลาภใหญ่ยิ่ง เป็นความจริง นะเจ้า สัตว์สองเท้าประเสริฐแท้ มิเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข เอ๊ะฝันอย่างนี้มันช่างพิกล เอ๊ะฝันอย่างนี้ มันช่างพิกล ถ้าไม่มีค่ากันลอน เขาห้ามทา ย ฝันนี่มันพิกลนะแม่เรนูนะ ไม่รู้ว่าทางศรีราชาลำปางเขาจะมาทำนายทายทักให้ก็ไม่รู้ ก็สมมุติว่าทำนายทายทักไปแล้วว่า ฝันว่าได้แหวนได้สร้อยได้พระเนี่ยก็บอกแต่ว่าได้บุตรเป็นชาย อันนี้ตามประเพณีทำขวัญนาคเขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ ความฝันนั้นมีอยู่3ประเภท ความฝันอย่างนี้ก็เรียกว่าเทพสังหรณ์จะมีสิ่งที่เป็นมงคลเกิดกับคุณแม่ ก็ฝันว่าได้พระได้สร้อยได้แหวนเนี่ยก็แปลว่ามีบุตรเป็นชายเพราะฉะนั้นช่วงนี้แหละพ่อนาคแบงค์มาจุติในครรภ์ของคุณแม่เรนูแล้วก็จะแหล่ให้ฟังว่า ตอนที่คุณ นาคแบงค์เนี่ยอยู่ในครรภ์ของคุณแม่เอ๊ะจะมีอาการแพ้ท้องมากแพ้น้อยอย่างไรนะก็ต้องถามคุณแม่เรนูตอนก็แพ้แล้วก็ไม่อยู่ซะด้วยไปอยู่อยุธยาเลยไม่รู้ว่าเขาแพ้มากแพ้น้อยตอนนั้นไม่ได้อยู่สุพรรณนะก็ต้องแถวนี้แหละช่วยนะทางสุพรรณบางปะมาศรีราชาเลยไปถึงลำปาง <laughs> ศรีราชาไม่แพ้ด้วยจะทำยังไง จะบรรยาย ให้นาคแบงฟัง ตามแบบอย่างของโบราณว่าท่านทั้งหลาย ได้ฟัง จะกล่าวขาน พันพระนา ว่าก่อนจะเกิดมาเป็นมนุษย์ปัญญา ที่สุด นาคจา อาศัยใบบุญ ที่หนุนนำพา จึงเกิดมา อยู่ยืนยง เพราะบุญเก่า ที่เราสร้าง จึงเกิดร่างสมประสงค์ดังพุทธบุตรโอดพระองค์ตรัสชี้บ่งเอ่ยแต่ปางบันบุพเพนกตะ ว่าบุญญาตา ขยายความว่า อันตัวนาคนั้นได้สร้างความดี กันมานาน ดวงวิญญาณได้เเกิดเป็นคนมาก่อนคนเรา จะเข้ามาเกิด เมื่อก่อนคนเรา จะเข้ามาเกิดถือเอานักกำเนิด เลิศเหลือล้น วิญญาณเที่ยวท่องล่องลอยวน ไม่วายชนอยู่ใน อุทธรได้15 วัน ผ่านพ้นไป เลือดขยายใหญ่เต็มก้อนคล้ายฟองไข่ อยู่ใน อุทธรทำให้มารดอนขาดประจำเดือน รีบไปหา ปรึกษาวันยา ว่าโรคระลาดคงมาเยี่ยมเยือนปวดหัวหัวตา มาเป็นเดือนขยับมาเยือนไม่ค่อยจะดี เริ่มคลื่นเหียนอาเจียนโออา แม่เริ่มคลื่นเหียนอาเจียนโออา คงแพ้ท้องมา เสียแล้วละนี่อยากกินเปรี้ยวหวาน นั้นมากมีแม่เรนูอยากกินของดีที่มีมากมายให้พ่อ นรงค์ เขาช่วยหา ให้มารดาหน่อยจะได้ไหมแม่เรนูแพ้ท้องแทบจะขาดใจอยากกินนะสิ่งใด ก็ต้องหามา อยากกินทุเรียน จากเมืองจันทร์สละรสหวานที่บ้านท่าใหม่ องุ่นสีทอง ระยองบ้านค่ายสับปะรดหัวใหญ่เอ้าที่ศรีราชา คนศรีราชาไปไหนล่ะ สับปะรดหัวใหญ่ ที่ศรีราชา ต้องขอรบกวน ตาสุชาติเรื่องกันนะว่าตา สุชาตินะเรื่องกัน ตาสมชายนั้นนั่งกันอยู่ตรงไหน ตาชูชาติตาสมชายเรื่องกัน ได้ยินหมอสมชายรีบมาเร็วไว อีกอย่ ยสมพรอีกยายกัลยา ยายชิดนะเป็นญาติมิตรตระกูลเรื่องกัน ได้ยินกันแล้ว อยู่ในงานคุณย่าชิดเรื่องกัน คุณไพบูลย์ก็มา ขอบพระคุณนะทุกท่านตระกูลเรื่องกัน นั้นนา สับปะรดที่ศรีราชาเขาบอกผมว่าไม่ถึง30 บาทเลย ให้มา100ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆตระกูลเรื่องกันนะอีกตาสมาน ขวัญมี อีกตาสมาน ตาหวาน ขวัญมีจากลำปางนี้นั่งกันอยู่ใน อีกยายวันดีขวัญมีเป็นยังไง อีกยายวันดีขวัญมีเป็นอย่างไร ยายแว่นอยู่ไหน รีบมา เร็วๆอีกยายสมพงษ์ขวัญมี อีกคนนะอีกยายสมพงษ์ขวัญมีอีกคนนี้ ท่านก็ใจดี ว่ามากมายจากลำปางเมตตาหมอสมชายแม่เรนูอยากกินสิ่งใด ก็ต้องหามา อีกลุงสมร ป้านิพา พายลานอีกลุงสมรป้า นิพา พายลาน ลุงป้านั้นนั่งอยู่ตรงไหน หากได้ยิน หมอสมชาย รีบมาไวๆขอกราบขอบคุณ ป้าปริศนา เรื่องกัน ว่าป้าปริศนา ว่าเรื่องกันนั่งอยู่ตรงนั้นจะไม่มาได้ยังไง คนแรกนี่น้องนะหมอสมชายทำไมมาให้อายเขาแย่เลย โอ้โห เยอะซะด้วย เดี๋ยวจะให้รางวัล นักร้องมากกว่าหมอเนี่ยจะเคืองเลยวันนี้ นับไม่ถูกเลย ขอบคุณป้ากฤษณา เรื่องกัน ถ้าให้แค่นั้นนะยังไป ไม่ได้ รีบมาตรงนี้มาหาหม สมชายโอ้ได้แบงค์ใหญ่ๆเชิญไปได้เลย ที่คุณวิวัฒน์ ป้าประทุมอีกลุงวิวัฒน์ป้าประทุมจริงจิต ที่ก็อยากมิตรนั่งอยู่ ตรงไหน มาช่วยแพ้ท้อง และหมอสมชายมาช่วยแพ้ท้อง และน้องสมชายนั่งอยู่ตรงไหน ท่านนั่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เลย ลุงวิวัฒน์ ป้าประทุม จริงจิตนะท่านเป็นญาติมิตร มากันแสนไกล ได้ยินเสียงแล้วหมอสมชาย รีบมาไวๆอย่าให้รอนาน คุณแม่เรนู อยากกินกุ้งชัยนาทแม่เรนูเขาอยากกินกุ้งที่ชัยนาทกุ้งสุดที่ราชใครช่วยหามาได้ ไม่มีแล้วเหรอ ที่หมอสมชายแม่มาเสียใคร ที่หมอสมชายเขาก็ยังไม่เคยให้หมออาริรักษ์นะเขาช่วยแพ้ เพราะเขารู้แน่ นะแม่คุณเอ๋ยอย่างน้อยนั่นหนอหมออาริรักษ์เขาเคยลองให้หมอเอ๋ย เฉลยความใน ยังเดี๋ยวให้แพ้อีกนิดนึง
ทำแล เพชรฟอง ของมารดอน มันให้เดือดร้อนสมอุรา ว่าก่อนจะกำเนิดเกิดกายา ตอนนั้นมารดา แม่ขาดฤดู มันให้คืนนี้ อาเจียนตลกนึกว่าเป็นลมมารดา ไม่รู้เจ้าสายบ่ายคำมันให้หดหู แม่นอนพูดหู ครวญครางทั้งเรื่องอาหารและแม่หลานเบื่อเหม็นยามเช้ายามเย็น ไม่กินสักอย่า ใจแม่เหงาหงอยก็คนร้องไห้ว่าอยากกินอะไร พอเที่ยวหา หาไม่ได้ แม่ใจนักหนา ถ้าหามาได้ แม่แสนดีใจ พูดถึงของเปรี้ยว น้ำลายเต็มปากแทบจะ สำลักน้ำลายแม่ไหล อยากกินส้มโอ ว่าบ้านลงไม้ มะเฟืองมะไฟ มะม่วงมะปรางอยากกินส้มโอก็ที่นครชัยศรี อยากกินลิ้นจี่ ที่สวนยายจางลูกเงาะเมืองจันทร์มาดันเปตังมังคุดฝรั่งที่จันทบุรีอยากกินองุ่นแม่แสงงานอำเภอสามพรานนครชัยศรี ทั้งสมบางมดนางเอารสหวานดี อยู่นาที ศรีราชา อยากกินมะม่วง วอนร้องที่ฉะเชิงเทราไม่อยากเอามาลองเพราะโรคแพ้ท้องมันทรมานนักเชียว ทั้งมะละกอ แม่ก็อยากกินลูกจันลูกอินไม่อยากกินให้ได้ อยากกินไปครองกล้วยหอมกล้วยไข่ แบงเป็นใบใบบอกก็อยากกิน
แบงค์เป็นใบๆต้องบอกเขาด้วยแบงค์สีเขียวสีแดงสีม่วงสีเขียวได้ไหมเนี่ย
แบงค์สีเขียวห่อเหี่ยวหัวใจ
ห่อเหี่ยวหัวใจถ้าแบงค์สีแดง
ยังพลังแรงหัวใจ
ๆยังคลางแคลงหัวใจถ้าแบงค์สีม่วงแบบลำปางนี่เหรอ
โอ้โห หมดห่วงหัวใจ
โอ้ยหมดห่วงหมดใยเลย อ่ะร้องไปเลยเดี๋ยวท่านเจ้าภาพจัดให้
จะเป็นสีแดงหรือว่าสีม่วงก็ไม่ต้องห่วงของดีทั้งสิ้นสงสารคนท้องขอให้ได้กินคงไม่หมดสิ้นไม่ควรเสียดายการซื้อของกินนะบอกไปจำกัด5 บาท10 บาทก็ซื้อกันได้ ไม่รบกวนนา ของนั้นมากมายไม่ควรเสียดายลองคิดเอ็นดู ก็แลแพ้ท้องละขอบอกให้ทราบใจควรเจ้าภาพคนจ่ายก็จ่าย50 หรือ 100อยากได้เท่าไร ตามแต่ที่ใจ บาง อะไร เป็น ไม่น้อยพอแม่อร่อยได้ อีกหลายปีเดี๋ยวแบงค์ก็ไป ใช่มันดี สงสารแม่นี้ ตอนแรกอกทอง
ก็พอเป็นสังเกตนะเดี๋ยวจะได้รับ